มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดง ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์นะคะ ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์แล้วนะคะ ซึ่งแม้จะมีคนร่วมงานหลักสิบคน แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็ชื่นมื่นค่ะ ทางนี้เราจะพาทุกคนไปชมสถานที่ที่แต่งงานของทั้งคู่กันนะคะ เมื่อสาวใหม่ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม นั่นก็คือโรงแรมกลางหุบเขาในพื้นที่เขาใหญ่ สวยแล้วก็อลังการเหมาะสมกับทั้งคู่สุดๆเลยค่ะ ไม่รวยจริงจัดที่นี่ไม่ได้นะคะ ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์แต่งงานกันแล้ว ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ